นี่นะคะ อยู่ตรงข้าม เทศบาล แสนสุขนะคะ ก็เขาจะขายโจ๊กหมู ข้าวต้มหมู มีเกาเหลา เดี๋ยวเราลองสั่งดูก่อน อยู่ไหมเนาะ อันนี้เมนูนะคะ เอาเกาเหลา
เราเล่นหมูนะ
มันเลือกว่าไง
เอาไหน
หนูเลือกว่าไง เกาเหลาเลือดหมู อันนี้ สั่งได้นะคะ ถ้าใครไม่กินต้มเลือดหมูเขาก็มีเมนูอื่นนะพวกโจ๊กอะไรอย่างเงี้ย ข้าวต้ม มีเมนูให้เลือกเยอะนะคะ หรือว่า ไม่อยากกินโจ๊กต้มเลือดหมูก็มีปาท่องโก๋ อันนี้ก็หมดเร็วเหมือนกันปาท่องโก๋แป๊บเดียวหมดค่ะเจ้านี้ แล้วคือคนเยอะมากนะคะ คือถ้าตื่นสายมาประมาณ10โมงเงี้ยค่ะ ไม่ได้กินละ หมดต้มเลือดหมูนะคะ ต้องมาแต่เช้า <laughs> ก็คือตื่นนอนมา ไม่ต้องล้างหน้าแปรงฟันอะไรทั้งนั้นมาเลยค่ะ <laughs> อันนี้คือต้มเลือดหมูที่สั่งมานะคะ ชามละ30บาท ถูกมาก แล้วก็สั่งข้าวเปล่ามาอีก1ถ้วยนะคะ